สำหรับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเพิ่มในส่วนของ ร้านค้าตลาดมืดนะครับร้านค้าตลาดมืดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมาแบบตอนอัปเดตใช่ไหมแบบ1สัปดาห์ก็มาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะทุกคนแล้วก็สำหรับของสุ่มเนี่ยก็คือก็เป็นแบบสุ่มๆคือเขาจะมาแบบว่าถ้าผมกะนะทุกคนประมาณ10 20ถึง30นาทีเนี่ยแหละแล้วเขาจะแบบสุ่มเกิดตามเกาะนะครับเขาจะสุ่มประมาณเนี้ยทุกคนครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับแล้วของข้างในก็จะแบบ random ไปด้วยนะครับแบบ random ไปเรื่อยๆนะครับเราก็มีโอกาสได้ดาบแดงนะทุกคนรู้สึกว่าดาบแดงเนี่ยตอนที่ผมแบบ เหมือนเห็นล่าสุดนะรู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่ 1,000 ล้านนะอันนั้นไม่รู้ว่าเขาปรับหรือเปล่านะแต่เห็นล่าสุดอยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับแล้วก็สำหรับสิ่งที่เขาปรับมาอีกนะก็คืออควาเรียมทุกคนอควาเรียมตอนนี้นะครับจากที่ผมผลิตแบบชั่วโมงละ5ล้านตอนนี้เหลืออยู่ 200,000 ทุกคนคิดดูลดฮวบเลยการที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้เงินเฟ้อจนเกินไปนะครับผมคิดว่านะ เพราะว่าเขากลัวแบบถ้าเราเงินเยอะใช่ไหมพอร้านค้าตลาดมืดมาอะไรเงี้ยเราจะมีเงินแบบเงินไปซื้อได้เลยอะไรเงี้ยโอ้ซึ่งตอนนี้ก็คือยากเลยทุกคนนะครับ200,000 ต่อชั่วโมงคือยากจัดเนี่ยต่อให้ผมบูแล้วก็ 250,000 แล้วก็สำหรับอควาเรียมนะเขาจะมีตรงนี้ก็คือเราสามารถแบบกดใช้ปลาที่แบบผลิตเงินได้เยอะที่สุดนะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมแล้วก็จะมีในส่วนของ EXP ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโชว์คืออะไรครับโชว์ก็คือแบบเอาปลาแบบมาใส่ในตู้ไว้โชว์แบบโชว์คนน่ะนะครับเอาไว้โชว์เฉยๆไม่ได้มีผลอะไรนะครับและนี่ก็คือการเข้าอควาเรียมของตัวเองก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับระบบอควาเรียมที่แบบปรับเข้ามาใหม่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีเป็นกิจกรรมไหมไม่เชิงกิจกรรมเป็น quest แล้วกัน quest ของบ้านแม่เกาะซันสโตนนะครับทุกๆประมาณ5นาทีนะเขาจะมีรอยแยกทุกคนนะครับหรือแบบเปลี่ยน gate อะนะครับอย่างกับ gate ลงดันอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นะทุกคนเป็นแบบรอยแยกเข้าไปอีกประตูมิติหนึ่งเพื่อแบบไปหา shard นะครับแต่ละแยกเนี่ยเขามีสีที่แตกต่างกันออกไปนะทุกคนก็มีสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีส้มอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอ่ะอย่างตอนนี้ก็คือสีฟ้านะครับเขาจะเกิดที่ซันสโตนเท่านั้นนะรอยแยกอันนี้นะครับแต่สีเนี่ยเขาจะสุ่มไปเมื่อเราเข้ามาข้างในเนี่ยเขาจะมีให้เราเก็บ shard เห็นไหมทุกคนเห็นปะก็จะมี shard ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมหามุมกระโดดก่อนอ่ะตรงนี้น่าจะพอกระโดดได้มั้งนะครับคือเขาจะให้เราปากัวนี่แหละแต่ผมแบบขี้เกียจไง นะครับก็เลยแบบหามุมกระโดดเลยและตอนนี้คือผมได้ shard มาทั้งหมดมีอันนี้นะครับเป็นสีม่วงใช่ไหมแล้วก็มีสีแดงนะทุกคนแล้วก็สีเขียวนะครับและล่าสุดที่ได้มาก็คือเป็นสีฟ้าเมื่อเราได้ shard มาอย่างนี้เอาไปทำอะไรต่อครับก็คือไปที่บ้านแม่มดที่อยู่ข้างบนเกาะซันสโตนเนี่ย นะครับตรงนี้เลยส่วนสำหรับของรางวัลที่เราจะได้นะก็คือก็จะมีนี่ครับทุกคนเห็นไหมสมุดม่วงๆของผมนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเป็น bubble อันนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบพวกฉายานะ ผมยังไม่เห็นของว้าวๆเท่าไหร่นะทุกคนแต่น่าจะมีอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองใส่สีฟ้าก่อน คือเราไม่สามารถใส่ซ้ำได้นะทุกคนคือใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับสีไหนที่เราลงไปแล้วก็ไม่สามารถเนี่ยใส่ไปได้อีกนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นของล่าสุดนะครับที่ผมได้ดูเหมือนว่าจะเป็น skin ของเบ็ดอะไรอ่ะสักเบ็ดหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ผมไม่น่ามี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest แม่มดนะทุกคนก็คอยแบบรอเกิดนะรอรอยแยกเกิดอะไรเงี้ยนะครับ ใช้เวลาเกิดไม่นานนะครับแล้วเราก็เล่นปลากั้วเล่นเสร็จก็เอาของมาใส่ตรงนี้นะครับเอาฉาดที่เราได้เนี่ยในรอยแยกอันนั้นเอามาใส่นะครับค่อนข้างง่ายนะทุกคน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในอัปเดตครับทุกคนก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดลังเหยื่อใช่ไหมเราซื้อมาเนี่ยบางคนก็เปิดแบบหลายพันเลยนะครับแล้วเราต้องมานั่งคลิกทีละกล่องซึ่งมันนานครับแต่ตอนนี้ครับเราเพียงแค่กดคลิกเดียวครับเห็นไหมเขาจะมีเลือกให้เลยนะว่าเราสามารถต้องการเปิดกี่กล่องสูงสุดก็คือ50กล่องเห็นไหมครับเปิดทีเดียวเลย50กล่องนะครับเป็นไงครับ ง่ายไหมทุกคน สบายๆเลยนะตอนนี้ แล้วก็แน่นอนทุกคนสำหรับใครที่มีเบ็ด Dream Breaker นะครับอันนี้เนี่ยผมก็สอนไปแล้วแต่อาจจะแบบสอนงงๆหน่อยเพราะว่าตอนนั้นก็คือเหมือนรีบทำด้วยนะครับ <laughs> นะครับแต่ก็ลองไปดูได้นะทุกคน อันนี้จะเป็นโค้ดสำหรับ skin นะครับข้างหลังผม Dream Breaker อันนี้เลยนะ อันนี้นะครับโค้ดนี้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นอันนี้ก็จากสีดำๆขาวๆก็ออกเป็นแบบเหมือนเลือดหมูแดงๆนะทุกคนอันนี้ครับทุกคนเห็นไหมเมื่อมีรอยแยกเนี่ยเขาจะขึ้นข้อความนี้เห็นไหมครับทุกคนแล้วก็ไปอยู่ที่ sunstone ไหนๆก็ไหนๆครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนิดนึงนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะทุกคน แต่สีม่วงเนี่ยผมแบบลงไปแล้วไงนะครับ ต่อให้เราลงซ้ำไปเราก็ไม่ได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะทุกคน แล้วก็นี่ก็คือร้านค้าตลาดมืดเห็นไหมเขาจะเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้เนี่ยคือเขาหายแล้วนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะว่าร้านเขาจะแบบไปลงเกาะไหน อย่างล่าสุดเนี่ยไปลงเกาะเห็นนะครับ แต่เนี่ยเป็นข้อความที่เขาแบบไปแล้วนะ ร้านค้าตลาดมืดเนี่ยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวผมน่าจะรอทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีครับของชั่วโมงนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เขาจะมาอีกตอนไหนนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ผ่านไป 5 นาทีนะครับโอ้โห เนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีนะ ร้านค้าตลาดมืดเขามาแล้วครับ แสดงว่าอาจจะแบบสุ่มๆทุก 5 นาทีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปที่เกาะนี้ครับ นี่ตามชื่อเกาะเลยนะ โอ้ my god อยู่สูงจัด โอ้ยดู <laughs> คนขับเรือมาอย่างซิ่งนะครับ ซึ่งเกาะนี้อยู่สูงผมจะขึ้นทางไหนดีทางนี้ได้ไหมเดี๋ยวนะ หรือเราก็แค่ตามเนี่ยตามกล้วยไปเลย ไป ต้องปีนกันนิดนึงนะ ถ้าใครมีเครื่องนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นทางนี้ทุกคน นี่เขาน่าจะเชื่อมกันนะครับ เป็นไงโอ้โหได้เหมือนกันนะ มาแล้วครับ ระหว่างพี่กล้วยกับผมใครถึงก่อนเอ้ยถึงก่อนพี่กล้วยเดี๋ยวดูซิว่าจะมีดาบแดงขายไหมโอ้ยดาบดำอีกแล้วเหรอดาบดำเนี่ยยังราคาเท่าเดิมนะ3,000 ล้าน อุ้ยสปริงไหมแบบไม่ได้ทุกคนถ้าผมซื้อสปริงเนี่ยผมจะอดได้ดาบแดงคือถ้าดาบแดงเขาไม่ปรับราคานะผมเห็นแบบ 1,000 ล้านทุกคนนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยเขาพยายามแบบอยากให้เขาจะปล่อยดาบพวกนี้ไหม ร้านค้าตลาดมืดนะครับผมว่าเดี๋ยวอควาเรียมก็เดี๋ยวก็คงดีขึ้นอีกหน่อยมั้งตอนนี้ที่เขาอย่างที่บอกครับตอนนี้ที่เขาปรับเขากลัวแบบเราซื้อของในตลาดมืดได้ง่ายไงแบบมาออนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสำหรับโซนฟาร์มตังในตอนนี้เหรอ โซนฟาร์มตังในตอนนี้ผมก็ฟาร์มเกาะเมื่อกี้แหละนะครับที่ตลาดมืดลงนะครับเดี๋ยวลองเช็คหน่อยไหม ลองเช็คราคาดูนะครับว่าตอนนี้คือจะอยู่ประมาณไหนโอ้โหเหลืออยู่60,000จากตัวละเป็นล้านนะทุกคนคือแต่ก่อนเนี่ยตัวละเป็นล้านเลยนะฉลามอันเนี้ยนะครับตอนนี้เหลืออยู่60,000อย่างฉลามตัวเนี้ยประมาณ2-3 แสนได้นะเดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ก็เหลืออยู่เอ้ย 160,000อยู่นะ เอ๊ะทำไมอันนี้160,000ทำไมฉลามทองหนักกว่านะทุกคน ก็ติดสถานะนะครับ เฮ้ยทำไมฉลามทองตัวนี้ถึงถูกกว่าเนี่ยทุกคนดูอุ้ยแปลกแล้วอันนี้แปลกแล้วเดี๋ยวขอเช็คอีกตัวหนึ่งนะซึ่งฉลามหัวค้อนหาได้ง่ายกว่านี่หลักแสนนะทุกคน โอ้ฮะเดี๋ยวลองแบบไซส์แบบไม่ติด big นะ ก็อยู่แบบ90,000ปกติแล้วฉลาม อันนี้เป็น secret นะครับ secret แน่นอนว่าแพงกว่านะอันนี้แพงที่สุดแล้ว นะครับโอ้แต่แปลกฮะ นะเพราะฉะนั้นนั่นแหละทุกคนจุดฟาร์มเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกาะนี้นะครับนี่เลยนะครับที่ตลาดเลือดลงปกติแล้วฉลามทองจะแพงกว่านะครับแพงกว่าฉลามหัวค้อนนะนี้ผมงงเหมือนกันนะครับสงสัยเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มเงินนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมตอนนี้แน่นอนว่าซื้อดาบแดงนะครับราคาน่าจะ 1,000 ล้านทุกคนถ้าเขาไม่ปรับอะนะเพราะว่าผมเห็นไงทุกคนตอนนี้คือผมรอมา5นาทีถึง10นาทีนะครับ ร้านค้าตลาดมืดก็ยังไม่มาสรุปเขาจะมากี่โมงนะบางทีก็มาเร็วๆบางทีก็มาช้าๆนะครับโอเคนะครับยังไงก็ ฝากกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณมากๆครับผม